สวัสดีนะครับ สวัสดีวันปีใหม่ไทย สวัสดีวันสงกรานต์นะครับ วันนี้ผมมาเตรียมรถเพื่อที่จะเดินทาง มีภารกิจเดินทาง แปดร้อย กิโลนะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับพี่เพชร รถพี่เพชรสวยงามแน่นอน สวัสดีครับ
Ayy, I'm rolling clean off a beam in the drop. Voices in my head, they telling me to stop. Ayy, got twenty G's for the keys to the. What do you do when Captain turn your lover to a op? Ayy, I'm rolling clean off a beam in the drop. Voices in my head, they telling me to stop. Ayy, got twenty G's for the keys to the. What do you do when Captain turn your lover to a op?
กำลังออกเดินทางจากโชว์รูมผมนะครับ การนี้ตะกี้แวะเติมน้ำมันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็กำลังออกเดินทาง ก็เดี๋ยวเดินทางต่อนะครับ เดี๋ยวเดินทางกันต่อเนาะ หลังจากเมื่อคืนมาถึง ที่พักนะฮะ ก็นี่นะฮะ รอบๆทางนะครับ บรรยากาศระหว่างทางนะฮะ อ่า บรรยากาศระหว่างทางนะครับ เป็นประมาณนี้นะฮะ ขับดีมากนะครับพี่น้องขับดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเกียร์ เรื่องของช่วงล่าง แล้วก็เรื่องของ พวงมาลัยนะฮะ ให้ความรู้สึกที่ดีมากนะฮะ feeling ดีมากเลยนะ เนี่ยขนาดทางนี้โยกไปโยกมานะฮะ ก็นี่ก็ถ่ายให้เห็นเห็นเลยนะฮะ ก็ผมขับมาเองนะครับ แล้วก็ใช้งานเองนะฮะ ขับดีแน่นอนนะครับ ขับดีแน่นอนทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์นะฮะ ความเงียบนะครับกำลังเครื่องยนต์นะฮะ ระบบเกียร์นะครับอ่า
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขสองศูนย์สองสาม
นะฮะ นี่กำลัง ตั้ง จี พี เอส อยู่นะฮะ <laughs> กำลังจะไปพบลูกค้านะครับ ก็ยืนยันครับจากการใช้งานจริงนะฮะ จากการใช้งานจริงนะฮะ โอเคมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต อ่า เท่านี้ก่อนนะครับ หยุดบันทึกไว้เท่านี้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวจะอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับ
มุ่งหน้า
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะฮะ อ่า อย่างที่ผมบอกนะครับ วันนี้ อ่า ผมมาถึงแล้วนะฮะ อ่า ถึงบ้านพี่เพชรแล้วนะฮะ นี่อยู่ด้านหลังนี่เองนะฮะ อยู่ด้านหลังนี่เองนะครับ เดี๋ยวจะพาไปพบพี่เพชรกับพี่ประเสริฐนะครับ <laughs> นะฮะ อ่า ด้านนี้เลยนะครับ อันนี้นะครับ อ่า อันนี้พี่เพชรนะครับ อ่า อันนี้พี่ประเสริฐนะครับ อ่า อันนี้ผมมาถึงที่นะครับพี่ อ่า แล้วก็พอดีจะเน้นย้ำหน่อย เน้นย้ำมาให้พี่เพชรกับพี่ประเสริฐหน่อยว่า ช่วย ช่วยบอกลูกค้าผมหน่อยว่าใช้เงินออกรถ สามหมื่นกว่าบาทจริงๆใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ครับใช่ใช่
ใช่ใช่นะพี่นะ อ่า ก็คือโอนเงินเข้าบริษัทเลยนะครับ ก็ใช้เงินตัวนี้เป็นแคมเปญพิเศษเป็นรถใหม่ป้ายแดงนะฮะ ใช้เงินออกรถ สามหมื่นกว่าบาทนะฮะ อาจจะอัดไม่ดีนะเป็นวีโอนี้ก็ อ่า พี่พี่เพชรโอเคใช่ไหม
ใช่ค่ะโอเคค่ะ
อ่าพี่ประเสริฐโอเคเนาะ
ครับผมโอเคครับ
ก็เดี๋ยวผมขออนุญาต
การดีมาก <laughs> ถึงบ้านใช่
บริการดีใช่ไหมพี่
ส่ง
ค่ะ
โอเค
ส่งถึงที่เลย
เราไม่ต้องไปรับถึงที่ไอโชว์รูม
โอเค
ยิ่งเดี๋ยวนี้โรคระบาดเนาะไม่จำเป็นค่ะ
ใช่ใช่ครับพี่ใช่ครับก็กราบขอบพระคุณพี่พี่ทั้งคู่ด้วยนะฮะเดี๋ยวผมสอนการใช้งานของรถนะฮะไม้ซิลฟี่ผมเริ่มสั่นอีกแล้วนะฮะขอบคุณมากนะครับครับขอบคุณครับ
Lover to a op. Namaste.